แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม คือจากเหตุการณ์ Lavender Town เนี่ยมันมีรายงานที่มีเหตุการณ์ฆ่าตัวตายในหมู่เด็ก 200 คดี วิธีการฆ่าตัวตายคือถ้าไม่ได้เป็นการใช้เชือกแขวนคอนะครับ ก็จะเป็นการกระโดดจากที่สูง ส่วนคนไหนที่ไม่ได้กระทำการฆ่าตัวตายเนี่ยก็จะบ่นว่ามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ต่อมาเนี่ยมันมีเด็กอธิบายอาการปวดหัวคล้ายกับอาการไมเกรนซึ่งหาได้ยากนะ ในการที่เด็กคนหนึ่งจะมาเจ็บป่วยด้วยอาการไมเกรนเนี่ย และร้ายแรงกว่านั้นครับคืออาการเลือดกำเดาไหล รวมไปถึงการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ คิดตามผมนะครับจินตนาการถ้าหากว่าคุณอยู่ใกล้เพื่อนบ้าน ที่มีเด็กๆที่มีอาการดังกล่าว แล้วร้องไม่เป็นภาษาในกลางคืนเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่กระนั้นครับเพลง Lavender Town ในปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างเรื่องเครื่องเล่นมากมายกันไป แต่ความน่ากลัวของมันเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นในช่วงการจำหน่ายเกมภาคแรกและความหวาดกลัวของมันแพร่กระจายไปทุกที่ หลังจากเหตุการณ์ Lavender Tone เนี่ยทีมโปรแกรมจึงเข้ามาแก้ไขเพลง Lavender ให้มีความถี่ที่ต่ำลง และจากนั้นเด็กๆก็ไม่ได้รับผลกระทบจากมันอีกต่อไป ในช่วงปี 2010 มีผู้ใช้โปรแกรมวิเคราะห์เสียง แล้วก็เอาเพลงของ Lavender Town เนี่ยมาเล่นมันแล้วก็เปิดพร้อมไปกับโปรแกรมด้วย เมื่อเล่นพร้อมกับตัวโปรแกรมแล้วเนี่ยแสดงภาพของตัวโปเกมอนอันหนึ่งครับที่ชื่อว่า Unknown ที่ปลายคลิปของเสียงนั้นๆเลย ที่เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางก็คือ Unknown เนี่ยมันยังไม่ปรากฏในเกมโปเกมอน จนกว่าจะเป็นโปเกมอน Gen 2 ก็คือภาค Silver Gold Crystal และที่น่าขนลุกไปกว่านั้นครับคือ โปเกมอนตัวนี้มันมีลักษณะ ที่คล้ายคลึงกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ แต่มันกลับเรียงว่า ออกไปจากที่นี่ซะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้าพูดถึง Lavender Town ในช่วงเบต้าก่อนที่จะมีการวางขาย ตอนที่ยังเป็นเสียงที่มีความถี่สูง มีบันทึกว่า มีเด็กเข้าร่วมการทดสอบตัวเกม ตัวนั้นด้วย สำหรับผู้เล่นโปเกมอนพอได้ฟังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่อาจจะอดใจที่จะเชื่อมโยง ระหว่างพื้นหลังของเมืองโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนธาตุผีนะครับอาศัยอยู่มากและ Lavender Town เป็นยิ่งกว่าเมืองที่มีโปเกมอนธาตุผีอาศัยอยู่ เพราะมันเป็นเมืองที่ใช้ฝังศพโปเกมอนที่เสียชีวิต อีกทั้งดอกลาเวนเดอร์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความหมายที่ว่า ฉันจะไม่มีวันลืมคุณ อันที่จริงหลายชีวิตโปเกมอนทั้งหลายที่เสียชีวิตที่นี่เนี่ย คงไม่อยากให้คุณลืมมันไปหรอกครับ วิธีที่มันจะเข้าหาคุณได้ ก็ผ่านหน้าจอ แล้วก็ลำโพงเล็กๆที่อยู่ใกล้คุณ เกินกว่าที่คุณจะคาดคิด นอนหลับฝันดีครับ